สวัสดีครับ ไปดูการเลี้ยงหมูที่โคกหนองนาลุงทองอินนะครับ หมูตัวอ้วนๆ ตัวดำๆ เราเลี้ยงไว้ขายเป็นเศรษฐกิจพอเพียงได้นะครับ ตอนนี้คอกหมูก็เริ่มจะแน่นแล้วนะครับ เราก็จะขยายกิจการนะครับ โดยการเทพื้นคอกหมูเพิ่มเติมนะครับ การเทเราก็เทเองนะครับ ไม่ต้องจ้างใครนะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับ ปรับพื้น แล้วก็เอาทรายลงนะครับ กินจุกันใหญ่เลยครับ ตอนนี้กินผักบุ้งนะครับ ก็เอาผักบุ้งมาจากทุ่งนานะครับ นาข้าว มีผักบุ้งเยอะนะครับ เก็บมาแล้วก็เอามาทิ้งให้นะครับ มันก็กินกินทั้งวันนะครับ เหมือนมันกินอร่อยมากเลยนะครับ หมูเนี่ย ดูครับ กินเหมือนกับกระต่ายเลยครับ หมูนะครับ ไม่ใช่กระต่ายนะครับ การผสมปูนนะครับ ก็ผสมเองนะครับ ทรายก็ทรายฟรีนะครับ เน้นใส่ทรายเยอะๆนะครับ เพราะว่าจะได้ลดต้นทุนนะครับ เราไม่ต้องเน้นความแข็งแรงอะไรมาก เพราะว่าหมูตัวหนึ่งน้ำหนักก็ไม่กี่ร้อยกิโลนะครับ ก็น่าจะรับน้ำหนักได้นะครับ
ขายอย่างมันขายไปเงินหลายคือเขาเนาะ
เทพื้นนะครับ โดยวิศวกรโยธานะครับ
หาว่า
แรกๆก็ตั้งใจเทอย่างดีครับเทไปเทมาปวดเอวนะครับ
หาว่าต้นละแสนละ
ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ
ตัว
ต้นละแสนแล้วเขาขายพันธุ์มัน เขาขายเบี้ยมัน
ว่าเขาหาว่าเขามาลักมาหยังเขาก็ลบหนี
คำว่าหมูนะครับ กินอย่างหมูนะครับ กินเหมือนหมู นอนก็นอนเหมือนหมูนะครับ ที่เขาว่านะครับ รู้สึกหมูนี่จะดีใจนะครับ ที่จะได้บ้านใหม่นะครับ ได้คอกใหม่นะครับ ก็คงต้องแยกออกนะครับ เพราะคอกนี้ก็น่าจะแคบไปแล้วนะครับ ตัวก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ต้องขยายทำคอกใหม่ให้นะครับ อาจจะต้องเอามาเพิ่มอีกนะครับสำหรับหมูนะครับ การเลี้ยงก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ ก็คือใช้รำนะครับ แล้วก็มีข้าวก็ต้มข้าวให้กินนะครับ คอกหมูนะครับ ตอนนี้ก็เทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็รอให้มันแห้งสักนิดหนึ่งให้มันหมาดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนของคอกหมูนะครับ ก็มีคอกที่หนึ่ง คอกที่สองนะครับ อันนี้ก็เริ่มทำคอกที่สามนะครับ เพื่อจะให้มีคอกไม่แออัดเกินไปนะครับ บรรยากาศโคกหนองนานะครับ ก็จะอยู่กลางทุ่งนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเก็บฟางไว้นะครับ เป็นโรงเก็บฟางนะครับ ฟางก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ให้วัวให้ควายกินก็ได้ หรือจะไปปกคลุมต้นไม้ก็ได้นะครับ ครับเลี้ยงหมูมีแต่ประโยชน์นะครับ เลี้ยงหมูก็จะได้ขี้หมูนะครับ ใส่ผัก ใส่พืชหลายๆอย่างได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นโคกหนองนาลุงทองอินนะครับ ก็จะเป็นเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลา อันนี้หลังน้ำท่วมนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ตายเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ต้นกล้วยก็จะตายนะครับ เมื่อก่อนจะปลูกต้นกล้วยบริเวณนี้เยอะนะครับ นาข้าวนะครับ ถูกน้ำท่วมก็เน่านะครับ เน่าหมดเลยข้าวนะครับ ไม่ได้กินนะครับปีนี้แต่ว่าปลาที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ มีบางส่วนที่อยู่ บางส่วนที่ออกไปนะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่เข้ามานะครับ มีปลาธรรมชาติเข้ามาอยู่ก็เยอะนะครับ พวกปลาช่อน ปลาชะโด ปลาดุกนะครับ เข้ามาเยอะนะครับ น่าจะเข้ามาเยอะกว่าออกไปนะครับ ด้านข้างๆก็เตรียมจะหว่านข้าวนาปลังนะครับ หลังจากนาปีไม่ได้กินนะครับ เน่าหมดก็เตรียมตัวหว่านนาปลังต่อนะครับ อันนี้ก็จะหว่านทุกปีนะครับ นาปรังช่วงนี้นะครับ ราคาดีนะครับ เห็นทำกันเยอะมากเลยครับ รายได้นาปรังได้ดีกว่านาปีอีกนะครับ บางคนก็เปลี่ยนมาทำนาปรังแทนนาปีแล้วนะครับ ริมขอบสระนะครับ ก็จะปลูกพริกนะครับ ปลูกพริกไว้ขายนะครับ ขายตั้งแต่พริกอ่อน พริกสุกนะครับ แล้วก็ตากแห้งไว้ขายพริกแห้งนะครับ อันนี้พริกก็ขายดีนะครับ ลงทุนน้อยกำไรดีนะครับ แต่ว่าต้องขยันรดน้ำหน่อยนะครับสำหรับการปลูกพริกนะครับ ก็จะขายได้ตลอดนะครับสำหรับพริกนะครับ เพราะว่าคนเรากินตั้งแต่พริกอ่อนนะครับ พริกแก่ หรือพริกแดงนะครับ ก็จะกินกันตั้งแต่อ่อนๆดันสุก แล้วก็พริกแห้งนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ลมเย็นๆ น้ำใสไหลเย็นมองเห็นปลานะครับ อันนี้สภาพ น้ำท่วมนานะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ข้าวนะครับ ก็จะเสียหมดนะครับ สำหรับนาปีนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งนะครับ ก็ไปจับปลาได้นะครับ เขาเรียกปลาข่อนนะครับ ภาคอีสานเขาเรียกปลาข่อนนะครับ ก็จะมีปลาหมอ ปลาช่อน ปลาดุกนะครับ และปลาอื่นๆนะครับ เริ่มปลูกถั่วต้นถั่วฝักยาวนะครับ ก็เริ่มจะโตนะครับ อีกไม่กี่เดือนนะครับ ก็น่าจะ ได้ผลผลิตนะครับ อันนี้กำลังงามนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ต้องรดน้ำ ทุกวันนะครับ ต้องรดทุกวัน อันนี้น่าจะเป็นต้นแตงกวานะครับ ปลูกแตงกวาก็กำลังงามนะครับ ใช่ไหมครับ ต้นแตงกวา ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็น่าจะเป็นแตงกวา นะครับ หรือเป็นต้นอะไรก็บอกหน่อยนะครับ แล้วก็ปลูกผักสวนครัวไว้กินนะครับ ตั้งแต่หอมนะครับ หอม ผักชีนะครับ ผักชี ผักชีจีน ผักชีลาว ผักชีฝรั่ง นะครับ ต้นหอมนะครับ ต้นหอมก็ มี แล้วก็ กระเทียมนะครับ ก็จะปลูกประมาณนี้ครับ ปลูกไว้กินนะครับ ไว้กินไว้ขาย แบ่งขายใครอยากได้ก็มา มาซื้อได้นะครับ ด้านบนโคกนะครับ ก็จะมีเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่นะครับ ต้นไม้ก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่นี่ก็ได้กินทั้งปีนะครับ ก็มีล้อมรั้วไว้หน่อยนะครับ ก็จะมี งูเหลือมนะครับ เข้ามากินเป็ดนะครับ ก็มีบ้างนะครับ ต้องระวังนะครับ อากาศดีนะครับ ลมแรงนะครับ ความสุขที่เจ้าตามหาหน้าตาคืออ้ายนี่ล่ะ พ่อใหญ่คมหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ พักเหนื่อยหลังจากเทคอกหมูเสร็จนะครับ ก็มาเดินดูปลานะครับ เดี๋ยวจะหาปลาไปกินข้าวเที่ยงแล้วครับ พืชผักผลไม้นะครับ อันนี้ก็ต้นพุทรานะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นพุทรานมสดหรือเปล่านะครับ ปลูกทิ้งทิ้งไว้นะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรนะครับ มีลูกก็เก็บกินนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ หวานดี ไม่แน่ใจเป็นพุทราพันธุ์อะไรนะครับ มีไม่กี่ต้นนะครับ อันนี้บรรยากาศบนโคกนะครับ ก็จะมีต้นกล้วยต้นมะนาวมะกรูดนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไผ่เป็นแถวตามริมริมรั้วนะครับ ก็จะมีต้นสักทองนะครับ ต้นสักนะครับ แล้วก็ต้นอะไรอีก ต้นพยุงมีไหมครับ ลองดูนะครับว่ามีหรือเปล่า ก็บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ ใบไม้ใบหญ้าก็จะเยอะหน่อยนะครับ ตอนนี้ฤดูใบไม้ผลินะครับ ใบไม้ก็จะร่วงลงพื้นนะครับ ก็ปล่อยมันไปอย่างนั้นนะครับ ไม่ต้องไปกวาดอะไรมันมาก ปกคลุมดินนะครับ อันนี้บ่อด้านบนนะครับ บ่อนี้จะเลี้ยงปลาดุกนะครับ ปลาดุก ปลาดุกกับปลาตะเพียนนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงปนกันนะครับ ให้แยกกันนะครับ ต้องแยกระหว่างปลากินเนื้อกับปลากินพืชนะครับ ต้องแยกกัน ฝากกดติดตาม YouTube ช่องพ่อใหญ่คมทุ่งกุลาป่าทามแม่น้ำมูลด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ